สวัสดีค่ะนักศึกษา สำหรับในครั้งนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันถึงเรื่องของตลาดตราสารหนี้ จากการที่เราได้เรียนรู้กันไปถึงตลาดตราสารทุนแล้วในครั้งก่อน เราจะมาดูกันถึงความหมายความสำคัญของตลาดตราสารหนี้ ว่าตลาดตราสารหนี้เนี่ยมีหน้าที่ยังไง มี ผลิตภัณฑ์ทางการเงินประเภทไหนบ้าง ที่มีการซื้อขายในตราสารหนี้ตลาดตราสารหนี้ และตัวของ ตลาดตราสารหนี้เองเนี่ยถ้ามันไม่มีตลาดที่เป็นทางการแล้วเนี่ยนักศึกษาสามารถที่จะซื้อขายตราสารหนี้ได้ผ่านช่องทางไหนบ้าง ค่ะ ตราสารหนี้นะคะ เราเรียกมันว่า debt instrument หรืออีกชื่อหนึ่งคือ fixed income security ถ้านักศึกษาเข้าใจคำว่า fixed income คำว่า fixed income แปลว่าตราสารประเภทที่ ได้รับผลตอบแทนอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นตราสารหนี้ก็คือตราสารทางการเงินที่ผู้ออกตราสาร ผู้กู้หรือลูกหนี้เองเนี่ยมีข้อผูกพันทางกฎหมายที่จะจ่ายชำระผลตอบแทนให้กับตัวของผู้ให้กู้หรือเจ้าหนี้ในรูปแบบของดอกเบี้ย หรือเงินต้น หรือประโยชน์อื่นๆ ตามข้อกำหนดในตราสารนั้น เมื่อครบกำหนดระยะเวลาที่ตกลงกันไว้ ระยะเวลาครบกำหนดไถ่ถอนของตราสารหนี้นะคะ ตราสารหนี้มันจะมีตราสารหนี้ระยะสั้น ระยะเวลาไม่เกิน หนึ่ง ปี ตราสารหนี้ระยะกลางคือ หนึ่งถึงห้า ปี และตราสารหนี้ระยะยาวก็เกินกว่า ห้า ปีขึ้นไป ความสำคัญของการลงทุนในตราสารหนี้ค่ะ ตราสารหนี้เองมีความเสี่ยงต่ำเมื่อเทียบกับตราสารทุน เพราะตราสารหนี้สามารถประมาณการกระแสเงินสดที่จะได้รับในอนาคตได้ เราจะเห็นว่า คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเราที่มีเงินเก็บเยอะๆเนี่ยท่านจะไปลงทุนโดยการซื้อพันธบัตรรัฐบาล หรือในการซื้อหุ้นกู้ เพราะท่านสามารถที่จะประมาณการเงินผลตอบแทน หรือว่าเงินดอกเบี้ยที่ท่านได้รับได้ในแต่ละปีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูประเภทต่างๆของตราสารหนี้กัน ผลตอบแทนค่อนข้างสม่ำเสมอคงที่มีการกำหนดอัตราดอกเบี้ยไว้ล่วงหน้านะคะ ตราสารหนี้ยังเป็นเครื่องมือทางการเงินที่จะช่วยลดความเสี่ยงในการลงทุน เนื่องจากว่าการลงทุนในตราสารทุนนะคะมันมีความไม่แน่นอนสูง เราไม่สามารถที่จะประมาณการรายได้จากเงินปันผลหรือผลต่างจาก Capital Gain ที่เราขายในตลาดหุ้นได้เลย นอกจากนั้นตราสารทุนยังมีความผันผวนด้านราคาที่สูงกว่าตราสารหนี้ ความผันผวนด้านราคาเราเรียกว่า volatility นะคะ ตลาดตราสารหนี้ มีตลาดกลางรองรับแต่เป็น over the counter นะคะ หากเป็นตราสารที่มีคุณภาพดี เช่น ผู้ออกตราสารหรือรัฐบาลหรือบริษัทเอกชนที่มีฐานะทางการเงินมั่นคง ตราสารหนี้นั้นก็จะมีสภาพคล่อง หรือเราเรียกว่ามี liquidity ในการซื้อขายสูงค่ะ การซื้อขายทำได้ผ่าน dealer ค่ะ เราเรียกว่า dealer นะ dealer ก็คือตัวธนาคารพาณิชย์ หรือจะซื้อขายตราสารหนี้ผ่านตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์จะมีตัวอย่างให้ดูในช่วงท้ายๆนะคะ ความสำคัญของการลงทุนในตราสารหนี้ล่ะคะ ตราสารหนี้เนี่ยถ้าเรามองในภาครัฐนะคะ ตราสารหนี้ของภาครัฐเองเนี่ย บริษัท หรือหน่วยงานภาครัฐจะใช้เป็นส่วนหนึ่งในการดำรงสินทรัพย์สภาพคล่องตามกฎหมายสำหรับตัวธนาคารพาณิชย์หรือบริษัทที่เป็นสถาบันการเงิน หรือถ้าเป็นภาคเอกชนเองเนี่ยถ้ามีการซื้อพันธบัตรรัฐบาล พันธบัตรของกระทรวงการคลัง ยังสามารถเอาไปใช้ค้ำประกันธุรกิจค้ำประกันผู้ต้องหา หรือใช้ในการบริหารเงินนอกงบประมาณได้ กรณีที่เป็นหน่วยราชการ ประโยชน์ของตราสารหนี้จะค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ถ้าเทียบกับตราสารทุน ความหมายของตราสารหนี้ ตราสารหนี้เองเป็นเหมือนกับตราสารทางการเงินประเภทหนึ่ง ที่ ระบุแน่นอนว่าจะมีการจ่ายคืนเงินต้นและให้ผลตอบแทนเท่าไหร่ ความสำคัญของตลาดตราสารหนี้เองมีความสำคัญทั้งกับภาครัฐ เพราะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการระดมทุนของภาครัฐก็ได้ เป็น แหล่งการระดมทุนของภาคเอกชน โดยออกตราสารหนี้ เพราะเขาจะรู้แน่นอนว่าเขาต้องจ่ายชำระคืน เงินต้นเมื่อไหร่ และต้องจ่ายดอกเบี้ยคืนเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือความสำคัญของตลาดตราสารหนี้ ค่ะ ประโยชน์ของตราสารหนี้ค่ะ ประโยชน์ของตราสารหนี้ไม่ต่างจากตราสารทุนที่เราคุยกันนะคะ เอ่อถ้าเราย้อนกลับไปถึงรูปลูกโป่งที่เราได้เรียนกันในตอนที่เราเรียนตลาดตราสารทุน ตลาดตราสารหนี้ช่วยให้มีการหมุนเวียนเงินในระบบไม่ต่างกัน เป็นนกลไกหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจทำให้บริษัทมีทางเลือกในการระดมทุนเพิ่มขึ้น นอกเหนือจากการที่ภาคเอกชนเองเนี่ยระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์ หรือพึ่งพาการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน ตลาดตราสารหนี้ลดการกู้ยืมเงินต่างประเทศระยะสั้นนะคะ รัฐสามารถออกพันธบัตรรัฐบาลมาเพื่อที่จะดึงดูดเงิน ในระบบจากผู้ที่มีเงินออม และ ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าไปกู้ยืมเงินจากต่างประเทศค่ะ เพราะการกู้ยืมเงินจากต่างประเทศเนี่ยส่งให้เกิดความผันผวนและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศเราด้วย นอกจากนี้ยังเป็นช่องทางในการดำเนินนโยบายการเงินที่มีประสิทธิภาพ ถ้าเรายกตัวอย่างในช่วงที่เศรษฐกิจมีการขยายตัวสูงๆนะคะนักศึกษาจะเห็นว่ารัฐบาลจะมีการออกพันธบัตรรัฐบาลมา เพื่อที่จะดึงให้มีการออมมากขึ้น เพราะเวลาเศรษฐกิจดี ภาวะการออมในประเทศมันติดลบค่ะ อัตราการลงทุนก็ขยายตัวเร็วขึ้น ประเทศไทยก็ต้องพึ่งพาเงินจากต่างประเทศ ถ้าผู้ออมเลือกลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลก็จะช่วยลดช่องว่างระหว่างการออม และการลงทุนในประเทศได้ค่ะ ประโยชน์ของตัวผู้ออกตราสารเองค่ะ ต้นทุนทางการเงินต่ำกว่าการกู้ยืมเงินจากธนาคารพาณิชย์นะคะ สามารถระดมทุนในโครงการอายุยาวได้ ตราสารหนี้เนี่ยมันจะมีอายุ สาม ปี ห้า ปี สิบ ปีของเอกชนแล้วแต่ นอกจากนั้นยังรักษาสัดส่วนความเป็นเจ้าของด้วย ไม่ต้องออกจำหน่ายหุ้นเพิ่มเติม ทำให้ไม่เกิด dilution effect สามารถนำดอกเบี้ยจ่ายจากการออกตราสารหนี้มาหักเป็นค่าใช้จ่ายได้นักศึกษาลองนึกภาพงบการเงินนะคะ งบการเงินของบริษัทเนี่ย ดอกเบี้ยจ่ายคือค่าใช้จ่าย พอค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิน้อยลง ก็เสียภาษีน้อยลงค่ะ ประโยชน์ต่อผู้ลงทุนล่ะคะ เป็นการเพิ่มผลิตภัณฑ์ทางการเงินในการลงทุนและการออมให้กับผู้ลงทุนในรูปแบบของพันธบัตร หุ้นกู้ตั๋วเงินนอกเหนือจากเงินฝากและการลงทุนในหุ้น เป็นแหล่งรายได้ประจำค่ะ ได้รับอัตราผลตอบแทนที่สูงกว่าการฝากเงิน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะว่าดอกเบี้ยได้เท่าไหร่ สามารถนำหลักตราสารหนี้เนี่ยไปเป็นหลักประกันในการกู้ยืมเงินกับสถาบันการเงินได้ นำไปค้ำประกันได้ ไปดูการปล่อยตัวผู้ต้องหาได้นะคะ สามารถซื้อขายเปลี่ยนมือกันได้ในตลาดรองในรูปแบบของ over the counter โดยไม่ต้องรอให้ถึงมันครบกำหนดอายุ จะมีตัวของบริษัทหลักทรัพย์หรือธนาคารพาณิชย์ที่เขาเป็นคนที่รับซื้ออยู่แล้ว ประโยชน์ของตราสารหนี้เอง ตราสารหนี้เป็นตราสารประเภทหนึ่งที่เป็นทางเลือกในการลงทุน ของผู้ที่ประสงค์จะลงทุนและกระจายความเสี่ยงในการลงทุนของตัวเอง ถ้าเป็นพวกเรานะคะ การลงทุนในหุ้นอย่างเดียว ถ้าภาวะตลาดหุ้นผันผวน การลงทุนในตราสารหนี้เป็นการลงทุนที่เราได้รับผลตอบแทน และได้รับเงินต้นคืน อันนี้ขอย้ำนิดนึงว่าถ้าหากบริษัทไม่เกิดปัญหาอะไรไปก่อนนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันในเรื่องของความเสี่ยงของตัวของตราสารหนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตราสารหนี้เองเป็นทางเลือกค่ะ ทางภาครัฐ ในการที่จะลดภาระการก่อหนี้สาธารณะ และในส่วนของภาคประชาชน ในการที่ภาคประชาชนเป็นทางเลือกในการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนค่ะ ตราสารหนี้ตอนที่สามนะคะ เรื่องขององค์ประกอบของตราสารหนี้ค่ะ เรามาดูกันซิว่าตราสารหนี้เนี่ย ที่เราพูดถึงกันเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างค่ะ องค์ประกอบตราสารหนี้หลักๆเลยนะ จะต้องมีการบอกชื่อผู้ออกบริษัทอะไร มูลค่าที่ตราไว้เท่าไหร่ อัตราดอกเบี้ยหน้าตั๋วค่ะ ให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่คะ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ งวดของการจ่ายดอกเบี้ย หรือว่าจ่ายดอกเบี้ยเมื่อไหร่ จ่ายดอกเบี้ยหนึ่งครั้งต่อปีไหม สองครั้งต่อปีไหม สามครั้งต่อปี สี่ครั้งต่อปีไหม เอ๊ะ มีการทยอยจ่ายคืนเงินต้นหรือเปล่า วันครบกำหนดไถ่ถอนของตราสารหนี้เป็นวันไหนคะ ประการสุดท้ายคือเงื่อนไขที่บริษัทออกผู้ บริษัทผู้ออกหรือว่าผู้กู้เนี่ยสัญญาว่าจะปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตลอดอายุของหุ้นกู้ เช่น จะไม่มีการไปควบรวมกิจการกับบริษัทอื่นนะ จะไม่มีการไปลงทุนในต่างประเทศเพิ่ม อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขซึ่งเราจะเห็นในข้อกำหนดสิทธิ์หรือว่าหนังสือชี้ชวนของหุ้นกู้ที่จะออกมา ให้กับพวกเราก่อนตัดสินใจลงทุน ตัวอย่างใบหุ้นกู้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างใบหุ้นกู้กันนะ ใบหุ้นกู้ใบนี้เป็นใบหุ้นกู้ของบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนนะคะ หุ้นกู้ประเภทไหนคะ ดูตรงข้อสองนะ หุ้นกู้ประเภทนี้คือหุ้นกู้ระบุชื่อผู้ถือ ไม่ด้อยสิทธิ์คำว่าไม่ด้อยสิทธิ์คืออะไรเดี๋ยวมาดูกัน เป็นหุ้นกู้มีประกันนะ หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์มีประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ทำไมต้องมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ด้วย เพราะผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้เนี่ยเป็นเหมือนกับตัวแทนของผู้ถือหุ้นกู้ทั้งหลายที่จะเข้ามาดูแลบริษัท เข้ามาดูแลหลักประกันของบริษัท ไม่ให้บริษัททำอะไรกับหลักประกัน เพื่อให้หลักประกันนั้นเสื่อมมูลค่าลง ซึ่งจะมีผลกระทบกับผู้ที่ถือหุ้นกู้มีประกันได้นะคะ ในจุดที่สามคืออายุหุ้นกู้อยู่ที่เท่าไหร่คะ สิบ ปีค่ะ มูลค่าที่ตราไว้ หนึ่งพัน บาทนะ ในส่วนที่ห้าคืออัตราดอกเบี้ยกำหนดไว้แน่นอนค่ะ ว่าร้อยละ ห้าจุดสามห้า ชำระดอกเบี้ยปีละ สอง ครั้ง วันครบกำหนดไถ่ถอนคือ สามสิบเอ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อันนี้คือตัวอย่างของใบหุ้นกู้ของภาคเอกชนนะคะ ความแตกต่างระหว่างตราสารหนี้กับตราสารทุนค่ะ เรามาดูกันในเรื่องของสิทธิเรียกร้อง สิทธิเรียกร้องหมายความว่าอะไรคะ สิทธิเรียกร้องในกรณีที่บริษัทเกิดการล้มละลายไป หรือบริษัทหายไปไม่สามารถที่จะชำระหนี้ได้ ตราสารหนี้มีฐานะเป็นเจ้าหนี้ค่ะ มีสิทธิในการเรียกร้องสูงกว่า ตราสารทุน ตราสารทุนเองถ้าเราซื้อได้รับคืนเมื่อบริษัทชำระคืนหนี้ให้กับเจ้าหนี้หมดแล้ว เราถึงจะได้รับเงินที่เราลงทุนคืนไป ความเป็นเจ้าของค่ะ ตราสารหนี้ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงในการประชุม หรือการตัดสินใจในการบริหารของบริษัทต่างจากตราสารทุนนะคะ ตัวผลตอบแทนล่ะคะ ผลตอบแทนของตราสารหนี้เนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอค่ะ อยู่ในรูปกระแสเงินสดที่เป็นดอกเบี้ยที่เข้ามาตามระยะเวลาที่กำหนด ตราสารทุนเองอาจไม่สม่ำเสมอนะคะ ขึ้นอยู่กับผลกำไรและนโยบายของบริษัท เราจะเห็นว่าปันผลของบริษัทในตลาดทุน หรือเวลาเราซื้อหุ้นเนี่ย มันจะไม่ใช่ว่า สามเปอร์เซ็นต์ คงที่นะ บางทีอาจจะเป็น สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะลงมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะไม่จ่ายปันผลเลยก็ได้ค่ะ อายุของตราสารค่ะ ถ้าตราสารหนี้เองจะมีกำหนดระยะเวลาไว้แน่นอนค่ะ เช่นตราสารหนี้นี้อายุ ห้า ปี ตราสารหนี้ตัวนี้อายุ สาม ปี ในขณะที่ตราสารทุนเองเนี่ยไม่มีวันครบกำหนดไถ่ถอนค่ะ ตราบใดที่บริษัทนั้นยังคงเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์อยู่นะคะ ประโยชน์ทางภาษีนะคะ สำหรับตราสารหนี้ค่ะ อย่างที่เรียนแล้ว ดอกเบี้ยจ่าย ทำให้กำไรก่อนภาษีของบริษัทเนี่ยมีค่าน้อยลง บริษัทก็จ่ายภาษีน้อยลงค่ะ อัตรากำไรสุทธิต่อหุ้นก็เพิ่มขึ้น ในขณะที่ตราสารทุนเอง คนออกนะคะ ไม่ได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีค่ะ แต่คนซื้อได้สิทธิประโยชน์ทางภาษีค่ะ องค์ประกอบของตราสารหนี้ค่ะ ตราสารหนี้จะต้องมีข้อความที่ระบุให้ชัดเจนว่าตราสารหนี้ของบริษัทอะไร ออกเมื่อไหร่ ครบกำหนดอายุเมื่อไหร่ อัตราดอกเบี้ยที่ตราไว้คือเท่าไหร่ มีการจ่ายคืนดอกเบี้ย ตามระยะเวลา จ่ายทุก ครึ่งปี จ่ายทุกปี จ่ายทุกสามเดือน มีการทยอยจ่ายคืนเงินต้นไหม และ ตราสารหนี้นั้น ครบกำหนดอายุ อย่างไรนะคะ เป็นตราสารหนี้ประเภทไหน อันนี้เราต้องดูให้ชัดเวลาที่เราซื้อขายตราสารหนี้ดูให้ดีนะคะ ว่าเป็นหุ้นกู้ประเภทไหน หุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ หุ้นกู้มีประกัน หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ พวกนี้ค่ะก็คือองค์ประกอบของตราสารหนี้ที่เราจะดูได้จากใบหน้าตราสารหนี้แล้วก็หนังสือชี้ชวนในการเสนอขายตราสารหนี้นั้น ความแตกต่างระหว่างตราสารหนี้และตราสารทุนค่ะ อยู่ที่สิทธิความเป็นเจ้าของเลยค่ะ ตราสารหนี้เองไม่ใช่เจ้าของ เพราะฉะนั้นคุณมีฐานะเป็นหุ้นเจ้าหนี้ค่ะ สิทธิในการเรียกคืนสูงกว่า ตราสารทุนมีฐานะเป็นเจ้าของ พร้อมรับภาระไปกับบริษัท เมื่อบริษัทล้ม เราล้มด้วยในฐานะเจ้าของค่ะ ตราสารหนี้ได้สิทธิ์คืนก่อน ได้สิทธิ์หนี้คืนก่อนค่ะประเภทของตราสารหนี้ค่ะ ประเภทของตราสารหนี้เรามาดูกันนะคะ ตราสารหนี้เนี่ยสามารถจำแนกหรือว่าแบ่งได้ในหลายๆ แคตตากรีด้วยกัน มาดูกันค่ะ ตราสารหนี้ถ้าจำแนกตามประเภทของผู้ออกตราสารหนี้นะคะ ตราสารหนี้ที่เป็นตราสารหนี้ภาครัฐ อ่ะ เราจะมารู้จักกันนะ ตั๋วเงินคลัง หรือที่เราเรียกว่า T-bill ตั๋วเงินคลังเนี่ยมันเป็นตราสารหนี้ของรัฐบาลที่ออกขายให้กับพวกสถาบันการเงินและบริษัทเอาไว้สำหรับการดำรงสินทรัพย์สภาพคล่อง อายุก็จะอยู่ที่ สาม วัน หก วัน มากสุดก็คืออยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ วัน อันนี้คือตัว T-bill นะคะ ส่วนพันธบัตรรัฐบาลเองเนี่ยนักศึกษาอาจจะคุ้นเคยสมัยก่อน คุณพ่อคุณแม่เราอาจจะมีการซื้อพันธบัตรรัฐบาลเก็บเอาไว้ เพราะรัฐบาลพันธบัตรรัฐบาลมีความเสี่ยงต่ำที่สุด มีความมั่นคงยังไงเราต้องได้เงินคืนแน่ๆพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยก็เช่นกัน ทั้งพันธบัตรรัฐบาลและพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเป็นตราสารทางการเงินในระยะยาวนะคะ เกินกว่า หนึ่ง ปี พันธบัตรรัฐบาลส่วนมากก็จะเป็น สาม ปี ห้า ปี สิบ ปี แล้วแต่ แล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพกัน นอกจากนี้ยังมีพันธบัตรขององค์กรภาครัฐค่ะ ได้แก่พันธบัตรรัฐวิสาหกิจนะคะ อาจจะเป็นไฟฟ้าประปาทางหลวงที่ออกมาพันธบัตรมาเพื่อระดมทุนและไปใช้ในกิจการของเขา ภาคเอกชนล่ะคะ ถ้าเราเคยเห็นกันอาจจะเคยเห็นในส่วนของตั๋วแลกเงิน เอาไว้ใช้เวลาที่ซื้อขายสินค้ากัน ตั๋วสัญญาใช้เงินค่ะ สมัยก่อนมีเยอะมากเลยอ่ะ ตั๋วสัญญาใช้เงินออกมาแล้วก็ให้อัตราดอกเบี้ยสูงๆ ตอนนี้อัตราดอกเบี้ยก็อยู่ตามปกติละ แล้วก็หุ้นกู้ค่ะ ตัวหุ้นกู้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่พวกเราในฐานะผู้ลงทุนจะมีโอกาสที่จะเข้าไปซื้อขายหรือเข้าไปลงทุนในหุ้นกู้ได้นะคะ มาดูกันค่ะ ภาพตัวอย่างของการเสนอขายนะคะ อันนี้เป็นพันธบัตรออมทรัพย์รุ่นพิเศษของกระทรวงการคลัง ออกขายเมื่อปีพศสองห้าหกสามนี่เองค่ะ ประเภทพันธบัตรจะบอกชัดเจนนะ เป็นพันธบัตรประเภทไร้ใบตราสารค่ะ สมัยก่อนคุณพ่อคุณแม่เราถือพันธบัตรเป็นใบๆเลยนะ แล้วก็เก็บก็เก็บยาก หายก็ลำบาก ตอนนี้มีใหม่ละ ออกเป็น book ค่ะ ออกเป็น book เหมือนกับ book ของธนาคารเลยอะแล้วถึงเวลาถ้าครบกำหนดก็โอนเงินเข้า book ค่ะ พันธบัตรตัวนี้อายุ ห้า ปีค่ะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ครบกำหนดไถ่ถอน ยี่สิบสาม ธันวาคม หกเจ็ด บอกครบนะ ครบตามองค์ประกอบของตราสารหนี้ จ่ายดอกเบี้ยเมื่อไหร่ อันนี้ระบุวันเลยค่ะ เวลาเราซื้อเราจะรู้เลยว่า เอ้ยเนี่ยเงินจะเข้าเราแล้วนะ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนาและก็ ยี่สิบสาม ธันวาของทุกปี จนกว่าพันธบัตรจะครบกำหนดไถ่ถอน นอกจากนี้อ่ะเมื่อสักครู่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังนะว่าพันธบัตรมีหลายประเภทค่ะ อันนี้พูดเลยว่าทยอยจ่ายคืนเงินต้น จำนวน แปด งวดค่ะ งวดละเท่าๆกัน เริ่มจากงวดแรกคือ ยี่สิบสาม มิถุนาหกสี่ เสนอขายหน่วยเท่าไหร่คะ หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาท เอ้ย หนึ่งพัน ลงทุนขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทนะคะ สำหรับบุคคลสัญชาติไทยค่ะ ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้น พันธบัตรรัฐบาลรุ่นนี้ออกมาสำหรับผู้สูงอายุที่ท่านเองมีเงินอยู่ในเงินฝากธนาคาร แต่ว่าผลตอบแทนจากธนาคารต่ำมาก อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพันธบัตรรุ่นนี้ก็เลยออกมาเพื่อช่วยเหลือท่านผู้สูงอายุเหล่านั้น วงเงินขั้นสูงที่ซื้อนะคะ มีกำหนดวงเงินด้วยนะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าจะไปเหมาซื้อ สิบ ล้านเลย วงเงินขั้นสูงรายละไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อธนาคารค่ะ เปิดจองซื้อ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าหกสอง ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน หกสาม นะคะ ซื้อขายผ่านใคร อันนี้เห็นเลยใช่ไหม ซื้อขายผ่านธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ ประเภทตราสารหนี้ค่ะ เรามาดูประเภทตราสารหนี้ที่ออกโดยภาคเอกชนนะคะ เราแบ่งประเภทหุ้นกู้ที่ออกโดยภาคเอกชน ในสองลักษณะด้วยกัน คือแบ่งตามลักษณะการถือกรรมสิทธิ์ค่ะ กับแบ่งตามวิธีการจ่ายดอกเบี้ย เดี๋ยวยังมีแบบอื่นอีกนะ เรามาดูสองแบบแรกกันก่อน แบ่งตามลักษณะการถือกรรมสิทธิ์ ตราสารหนี้จ่ายเงินให้กับผู้ถือ ต้องเอาไปจดทะเบียนก่อนไหม หรือต้องจดบัญชีก่อน ถ้าแบ่งตามวิธีการจ่ายดอกเบี้ยล่ะคะ จ่ายดอกเบี้ยประจำคงที่เหมือนที่เราเห็นกัน สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าทบดอกเบี้ย หรือทยอยจ่ายคืนเงินต้นเหมือนพันธบัตรรัฐบาลเมื่อสักครู่ที่เราดูกันไปนะคะ ทีนี้หุ้นกู้ที่ออกโดยภาคเอกชนที่เราเห็นกันบ่อยๆนะ ในหัวข้อแรกอาจจะไม่ค่อยเห็น อันนี้แบ่งตามสิทธิเรียกร้องละ ถ้าแบ่งตามสิทธิเรียกร้องคำว่าสิทธิเรียกร้องหมายความว่าสิทธิเรียกร้องในการชำระหนี้คืน เมื่อบริษัทเกิดปัญหา ถ้าแบ่งตามสิทธิเรียกร้องเนี่ยก็จะแบ่งเป็นหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ค่ะ หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์นะคะ ถ้าแบ่งตามสินทรัพย์ค้ำประกันก็จะมีหุ้นกู้มีประกันกับหุ้นกู้ไม่มีประกันนะคะ คำว่าด้อยสิทธิ์ ก็คือ มีสิทธิเท่ากับเจ้าหนี้สามัญรายอื่นในการที่จะชำระหนี้คืน เดี๋ยวอาจารย์จะมีมีแผนภาพให้ดูอีกแผนภาพหนึ่งว่าหุ้นกู้ประเภทไหนจะได้เงินคืนก่อนนะคะ นอกจากนั้นกรณีที่แบ่งตามสินทรัพย์ค้ำประกันล่ะคะ ก็จะมีเป็นหุ้นกู้มีประกัน แล้วก็หุ้นกู้ไม่มีประกัน หุ้นกู้มีประกันศักดิ์ศรีดีกว่านะ เราพูดภาษาง่ายๆกันละกัน หุ้นกู้มีประกัน ถ้าบริษัทเกิดปัญหาเอาหลักประกันไปขายเราได้เงินคืนก่อนค่ะ ถ้าหุ้นกู้ไม่มีประกันก็ต้องรอค่ะ รอรับชำระหนี้พร้อมเจ้าหนี้รายอื่นค่ะ แบ่งตามชนิดของสิทธิ์ที่แฝงมากับตราสารหนี้นั้น ก็คือหุ้นกู้ที่ไม่มีสิทธิ์แฝงเลย หุ้นกู้ที่มีสิทธิ์แฝงอื่น เช่น สิทธิ์ในการที่จะขายหุ้นคืนก่อนได้ไหม หรือชำระหนี้คืนชำระหนี้คืนก่อนได้ไหมค่ะ หุ้นกู้แปลงสภาพนะคะ หุ้นกู้ที่เกิดจากการแปลงสินทรัพย์เป็นหลักทรัพย์หรือ securitization หุ้นกู้ที่ผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนคืนก่อนครบกำหนด เน้นคำว่าผู้ออกนะคะ callable bond วันดีคืนดี ถ้าเราซื้อหุ้นประเภทนี้ไป ผู้ออกเขาเห็นว่าดอกเบี้ยในท้องตลาดมันมีแนวโน้มจะสูงขึ้น เขาอาจจะขอไถ่ถอนคืนก่อนครบกำหนดก็ได้นะคะ แล้วก็หุ้นกู้ที่ผู้ถือมีสิทธิ์ขายคืนก่อนครบกำหนดล่ะคะ ก็คือขายคืนก่อนที่มันจะครบกำหนดหรือเรียกว่า puttable bond นะคะ สรุปค่ะ ประเภทของตราสารหนี้แบ่งได้หลากหลายมากเลยอะ่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะคุยกันในส่วนของการแบ่งประเภทที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย ก็จะเป็นการแบ่งประเภทตามด้อยสิทธิ์ไม่ด้อยสิทธิ์ มีประกันไม่มีประกัน อันนี้จะค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่เราเห็นตราสารหนี้ชัดเจนค่ะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยประเภทของตราสารหนี้ยังแบ่งได้ตามการออกค่ะ ภาครัฐออกตราสารหนี้เป็นตระกูลพันธบัตร ภาคเอกชนออกตราสารหนี้เป็นตระกูลหุ้นกู้ พวกเราก็สามารถที่จะเข้าไปซื้อขายได้ทั้งพันธบัตรและหุ้นกู้ โดยในการซื้อขายก็คือซื้อขายผ่านตัวกลาง เป็นบริษัทหลักทรัพย์หรือว่าเป็นธนาคารพาณิชย์ค่ะผลตอบแทนและการความเสี่ยงของการลงทุนในตราสารหนี้นะคะ ผลตอบแทนของตราสารหนี้เนี่ยก็คืออัตราดอกเบี้ยรับเลยค่ะ อย่างที่เราคุยกัน อัตราดอกเบี้ยที่ได้มาเนี่ยร้อยละเจ็ดจ่ายทุก หก เดือน แปลว่าผู้ลงทุนได้รับดอกเบี้ย สามบาทห้าสิบ ต่อเงินต้น หนึ่งร้อย บาท ได้รับเมื่อไหร่คะ ได้รับในเดือนมิถุนาและธันวาของทุกปี งวดสุดท้าย ได้พร้อมเงินต้นค่ะ ส่วนลดรับค่ะ กำไรส่วนเกินหรือ capital gain จากการซื้อขายนะคะอาจารย์ย้ำนิดนึง เมื่ออัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินลดลง ตราสารหนี้ที่มี coupon rate อัตราที่สูงกว่าจะมีราคาซื้อขายในตลาดรองสูงขึ้น เกิดเป็นกำไรหรือส่วนเกินทุนนะคะ แต่เมื่ออัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินสูงขึ้น ตราสารหนี้ที่มี coupon rate อัตราต่ำกว่าจะมีราคาซื้อขายในตลาดรองต่ำลง เกิดเป็นผลขาดทุนค่ะ ความเสี่ยงเช่นกันค่ะ ความเสี่ยงมีความเสี่ยงเป็นระบบไม่แตกต่างจากความเสี่ยงของตราสารทุนนะคะ แต่มีความเสี่ยงที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับอัตราดอกเบี้ยค่ะ เช่นอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินผกผันนะคะ ผู้ออกตราสารหนี้ไม่สามารถจ่ายชำระดอกเบี้ยได้ อำนาจซื้อที่ลดลงในอนาคตหรือว่าเงินเฟ้อค่ะ การนำดอกเบี้ยไปลงทุนต่อ ผู้ออกขอชำระคืน การเปลี่ยนแปลงที่มีนัยสำคัญต่างๆ การเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์นะคะ พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความเสี่ยงของตราสารหนี้ค่ะ อันนี้เรามาดูกัน ตั๋วเงินคลังอาจจะมีความเสี่ยงจาก rollover risk reinvestment rate risk นะคะ พันธบัตรรัฐบาล interest rate risk reinvestment rate risk purchasing power risk หุ้นกู้บริษัทค่ะ ดูตัวนี้นะ Credit Risk มากน้อยขึ้นกับฐานะการเงินของบริษัท Liquidity Risk ถ้าเป็น issue เล็กๆ ผู้ลงทุนน้อย ซื้อขายเปลี่ยนมือยากค่ะ ถ้า Interest Rate Risk เนี่ย ถ้าอัตราดอกเบี้ยลอยตัว อันนี้ความเสี่ยงน้อยมาก Event Risk กรณีถูกครอบงำกิจการหรือถูกควบรวมกิจการ Call Risk หรือ Prepayment Risk หากไม่มีข้อห้ามในสัญญาผูกพันนะคะ พวกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นกับตราสารหนี้ได้ค่ะ ขออนุญาตดูในส่วนของลำดับสิทธิ์ในการเรียกร้องการชำระหนี้นะคะ ถ้าเรามาดูถึงลำดับสิทธิ์ตราสารหนี้มีประกันค่ะ ลำดับแรกเลยสามารถเรียกร้องชำระหนี้ได้ ตราสารหนี้ไม่มีประกันไม่ด้อยสิทธิ์ ตราสารหนี้ไม่มีประกันและด้อยสิทธิ์เทียบเท่ากับหนี้สามัญทั่วไปค่ะ หุ้นบุริมสิทธิ์กับหุ้นสามัญได้เป็นลำดับสุดท้ายนะคะ การซื้อขายค่ะ การซื้อขายพันธบัตรรัฐบาลสามารถจองขั้นต่ำได้ที่ธนาคารพาณิชย์ต่างๆ ถ้าเป็นตั๋วเงินคลังจำหน่ายให้เฉพาะนักลงทุนสถาบันและนักลงทุนรายใหญ่นะคะ วิธีการแข่งขันก็ประมูล bidding ค่ะ หรือไม่ประมูลก็ได้ค่ะ ลักษณะของพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษนะคะ เป็นตัวอย่างพันธบัตรไร้ใบตราสาร ผู้ซื้อได้รับ ผู้ซื้อจะได้รับสมุดพันธบัตรในแบบ scripless นะคะ ถ้าเรามาดูภาพกันจะเห็นว่า อันนี้เป็นการออกพันธบัตรออมทรัพย์พิเศษรุ่นเราไม่ทิ้งกันของกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ถ้านักศึกษามาเปรียบเทียบดอกเบี้ยนะคะ ถ้าอายุ ห้า ปีเนี่ย นักศึกษาจะเห็นว่าอัตราดอกเบี้ยเขาคิดเป็นรายปีนะ แล้วมาเป็นอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยที่ร้อยละ สองจุดสี่ แต่ถ้า สิบ ปีถือยาวหน่อยก็จะได้ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีค่ะ จ่ายดอกเบี้ยบอกชัดเจนจ่ายเมื่อไหร่เนาะ แล้วก็จนกว่าพันธบัตรจะครบกำหนดไถ่ถอน เปิดจำหน่ายเมื่อไหร่ จองซื้อได้ที่ไหน จองซื้อผ่านธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ซื้อผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ก็ได้ค่ะ เวลาที่นักศึกษาจะเข้าไปซื้อตราสารหนี้นะคะ มันจะมี tools ที่จะให้นักศึกษาเข้าไปดู ก็คือเรื่องของการจัดอันดับตราสารหนี้ ซึ่งบริษัทที่จัดอันดับตราสารหนี้ในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีอยู่ สอง บริษัท ก็คือ ทริส นะคะ Thai Rating กับตัวของ Fitch ทั้งสองบริษัทเนี่ยเขาจะจัดอันดับตราสารหนี้ไว้ให้ โดยที่ตราสารหนี้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือสูง มีความเสี่ยงที่จะไม่ชำระหนี้ต่ำ และพวกนี้จะให้ผลตอบแทนต่ำ พวกนี้เรียกว่า investment grade bond นะคะ rating ก็จะอยู่ที่ triple A ลงไปจนถึง triple B เขาจะลดหลั่งกันไปนะ triple A double A A แล้วก็ triple B พวกนี้เป็นหลักทรัพย์ที่สามารถที่จะเลือกลงทุนได้ แต่อีกพวกหนึ่งก็คือหลักทรัพย์ที่อยู่ในระดับที่เป็น double B ลงไปถึงระดับ D พวกนี้ค่ะ อันดับความน่าเชื่อถือสูง เอ่อ ขอโทษค่ะ อันดับความน่าเชื่อถือต่ำ แต่มีความเสี่ยงและมีผลตอบแทนค่อนข้างสูง ต้องขออนุญาตเรียนนักศึกษาว่า เวลาที่เราเลือกลงทุนน่ะ อะไรก็แล้วแต่ที่ผลตอบแทนต่ำ มันจะสอดคล้องกับความเสี่ยงต่ำไปด้วย แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เขาให้ผลตอบแทนเราสูงเนี่ย เราจะต้องสามารถรับความเสี่ยงสูงเหมือนกัน เช่น ถ้านักศึกษาไปเลือกลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็นพวก High Yield Bond คือให้ผลตอบแทนสูง นักศึกษาก็ต้องพร้อมที่จะรับความเสี่ยงในกรณีที่เขาไม่สามารถที่จะชำระหนี้คืนให้กับเราได้นะคะ การซื้อขายตราสารหนี้ค่ะ ทำได้ ในตลาดรองหรือตลาด โอ ที ซี เดิมอะค่ะเรามีตลาดซื้อขายตราสารหนี้ที่เป็นทางการอยู่กับตลาดหลักทรัพย์ แต่ว่าเพิ่งจะปิดไปเมื่อเมื่อต้นปีนี้เองนะคะ เพราะตลาดของตราสารหนี้มันสามารถที่จะไปซื้อขายผ่านสถาบันการเงิน ผ่านบริษัทหลักทรัพย์หรือธนาคารพาณิชย์ได้ สามารถที่จะติดตามข้อมูลการซื้อขายแบบ โอ ที ซี นะคะ ได้จากเว็บไซต์ของ ไทย บี เอ็ม เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะคะ นอกจากนั้นนักศึกษาเองยังสามารถลงทุนทางอ้อมในกองทุนตราสารหนี้ โดยเลือกกองทุนที่มีนโยบายกับความเสี่ยงที่นักศึกษารับได้ เช่น ลงทุนใน term fund ก็คือกองทุนรวมที่มีกำหนดระยะเวลาส่วนใหญ่ลงทุนในตราสารหนี้ภาครัฐและภาคเอกชน Money Market Fund พวกนี้พอบอก Money Market ปุ๊บ ลงทุนในเงินฝากและตราสารหนี้ที่อายุคงเหลือไม่เกินหนึ่งปี Fixed Income Fund ค่ะ ลงทุนในตราสารหนี้ที่อายุคงเหลือมากกว่าหนึ่งปี หรืออาจจะไปลงทุนใน Foreign Investment Fund ก็ได้ ถ้านักศึกษาพร้อมที่จะลงทุนค่ะ อ่ะ เรามาดูภาพกันนิดนึงนะ การซื้อขายตราสารหนี้ในตลาดรองผ่านธนาคารพาณิชย์กับบริษัทหลักทรัพย์นะคะ นักศึกษาจะเห็นภาพว่าพวกนี้เขาก็จะมีบอกมาว่าตราสารหนี้ชื่ออะไรบ้าง หุ้นกู้อะไร อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ มีอายุคงเหลือเท่าไหร่ นักศึกษาสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลได้จากบริษัทหลักทรัพย์ หรือธนาคารพาณิชย์ได้นะคะ บทสรุปค่ะ ตราสารหนี้คือตราสารทางการเงินที่ผู้ออกตราสารหรือผู้กู้เนี่ยมีข้อผูกพันว่าจะจ่ายผลตอบแทนในรูปดอกเบี้ยและเงินต้น หรือผลประโยชน์อื่นๆ ตามข้อกำหนดที่ให้ไว้เมื่อครบกำหนดเวลานะคะ การแบ่งประเภทของตราสารหนี้นะคะ แบ่งตามประเภทผู้ออก ลักษณะการถือกรรมสิทธิ์ วิธีการจ่ายดอกเบี้ย สิทธิในการเรียกร้อง การใช้สินทรัพย์ค้ำประกัน และชนิดของสิทธิที่แฝงติดมากับตราสารหนี้นั้น ผลตอบแทนค่ะ ประกอบด้วยดอกเบี้ยรับ ส่วนลดรับ หรือขาดทุน กำไรหรือขาดทุนจากการขายตราสารหนี้ ความเสี่ยงล่ะคะ ความเสี่ยงก็แบ่งเป็นความเสี่ยงสองระบบเหมือนกัน นอกจากนั้นก็ยังมีความเสี่ยงที่เกี่ยวเนื่องกับอัตราดอกเบี้ยอีก สิบเอ็ด ประเภท ที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ การจัดอันดับความน่าเชื่อถือ มีสถาบันการจัดอันดับ สอง สถาบันคือ ทริส กับ Fitch นะคะ ลำดับตั้งแต่ Triple B จนถึง Double A เอ่อ Triple A ขอโทษค่ะ ลำดับตั้งแต่ Triple B จนถึง Triple A หุ้นกู้อยู่ในระดับน่าลงทุน แต่ถ้าต่ำกว่า Triple B ก็จะเป็นหุ้นกู้เก็งกำไรค่ะ